ก็บรรยากาศนะครับรอบชิงที่สามนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะดุเดือดนะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยพอจบการแข่งขันเราก็เป็นเพื่อนที่รักกันมากเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าบรรยากาศเคร่งเครียดเพราะมันคือเกมการแข่งขัน แต่เกมชีวิตเนี่ยทุกคนต่างสนิทต่างจับมือกัน แล้วก็ต่างเอ่อชมในสิ่งที่แต่ละคนมีครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ทั้งภาคใต้แล้วก็กรุงเทพมหานครมีให้กันครับ
สำหรับบรรยากาศในการแข่งชิงที่สามนะครับก็อย่างที่เห็นเลยครับ ทีมเขาจะมีคำคมตลอดครับขนาดสัมภาษณ์จะมีคำคมเลยครับเราก็ตอนพูดก็กดดันครับเพราะว่าภาษาเขาสวยเหลือเกินเราก็รู้สึกว่าแบบทำยังไงดีเราก็ต้องหาประเด็นไปสู้แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแข่งเสร็จแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีครับ
ก็ประทับใจที่แบบตอนรู้สึกการแข่งขันนะคะไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้มาแข่งกับเราแต่เหมือนกับว่าเรามาแบบเหมือนกับว่าโชว์ความที่แบบเราเตรียมอะไรมาแล้วก็เหมือนกับว่าพิสูจน์กันให้เห็นมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันสนุกแล้วมันคุ้มค่าไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงแต่ก็คือแบบคุ้มแล้วที่ได้มาเจอเพื่อนดีๆแบบนี้ค่ะ
ก็ประทับใจประทับใจทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เอ่อความเป็นเพื่อนกันเหมือนเวลาพูดเนี่ยก็รู้สึกไม่กดดัน ไม่คิดว่ามันเป็นการแข่งขันก็เหมือนที่ที่เตรียมอุดมเพิ่งพูดไปนะว่าเหมือนกับเป็นการมาแลกเปลี่ยนความรู้ว่าเออเราเห็นแบบนี้นะเธอเห็นแบบนั้นนะ มันก็สนุกค่ะ สนุกก็คือชอบทุกอย่างที่เป็นเขาอะค่ะ
เฮ้ยแล้วชอบเขาด้วยหรือเปล่าครับ